สวัสดีครับครับ สวัสดีพี่น้อง F C สุขุสุคนครับ ทั่วไทยทั่วโลกเฮาครับฮักแพงครับพี่น้อง แดดๆครับตอนนี้ <laughs> เฮ็ดพิธีมาได้ สามสี่มื้อแล้วครับพี่น้องสามมื้อสามมื้อครับหนึ่ง สอง สาม สามมื้อนี้พี่น้อง ก็ไปได้หลายเติบแล้วครับ อันใดบ่พอก็ซื้อ เติมเอาแน่ครับก็ขาดหลายอย่างอยู่ครับ ตรงนี้ก็เดินเกม ครับระบบมัน เอ่อรู้สึกว่าเวทีรู้สึกว่ามัน มันก็ยิ่งใหญ่ครับพี่น้องบ่แม่นเอ่อเวทีเล็กๆน้อยๆครับเวทีใหญ่เติบครับ น้องนิวกำลังทาสีกันอยู่ครับ ตอนนี้เริ่มแต่เช้า ตื่นมาก็ใส่เลยครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวหัวหน้า <coughs> เดี๋ยวหัวหน้าสุกบ่ทันได้มาพี่น้อง <laughs> อ้าวบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ใครได้เห็นหน้ากับพี่น้องก็เลยได้ถือไอ้ขาไอ้กล้องลงมาจักหน่อย ก็จั่งได้เห็นหน้ากันพี่น้องถ่ายคลิปยามใดได้ยินแต่เสียงพี่น้องครับคิดฮอดคิดถึงเด้อครับผม ทุกอาชีพครับบ่ว่าสิเป็นหมู่พวกช่างไผลูกเต้า ครับ เอื้อยอ้ายแม่ป้าพ่อลุงข้าวซอยเฮียครับฮักแพงสุผู้สุคนครับ ครับคิดฮอดคิดถึงครับ ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับตกมาปีนี้ก็ คือเก่าครับยังสู้คือเก่า <laughs> อ่างวดสิมานี่มันหมานเด้อพี่น้องครับมันหมานครับบางหันก็ อ่า ขอบคุณ F C ของช่างชัยครับ ให้โชคช่างไพมาสิบสี่ สี่หนึ่งทะเบียนรถตู้คันช่างไพขี่ ขับทุกวันนะครับเพิ่นฝันว่าเอ่อลงข้างทาง โทรมาแต่เช้าเลย กับหมาน้ำเพิ่นอยู่บ่หลายดอกพี่น้องสามสิบใบ <laughs> ขอบคุณช่างชัยครับฮักแพงกันครับ มาไล่อยู่สตู ครับถามข่าวถามข่าวกันลูกชายเพิ่นครับ ครับขอบพระคุณอย่างสูง น้องนิวเป็นไงหิวข้าวไปน้องนิว <laughs> ยังบ่หิว อ่ะโบโบจะไปไล่ไก่ <laughs> เราจะพาลงมาพี่น้องกันไล่ไก่ครับ โบกับบ่าว ไล่ไก่ดี ลงมากับไปเฮา ครับสามไพ่ก็ถือว่าขอบคุณครับลูกเต้าครับที่ไว้ใจทีมงาน เอ็ม เค Studio ครับ ระบบเสียงก็จะจะเป็นของอามิอามิเจอร์ครับพี่น้องครับเบสยี่สิบสี่ใบกลางแหลมก็ลงข้างละสิบสองใบแต่ว่า ก็สิบ่ได้ใส่หมดนะครับพี่น้องก็สิใส่จักเอ่อ เอ่อ แปดบวกเก้า เก้าบวกสิบไปประมาณนี้แหละพี่น้องแล้วแต่เหตุการณ์ครับถ้างานประชันใหญ่ๆก็จังสิลงเต็มที่ ครับเหลือเฟือพี่น้องฝากติดตามครับเบสกับครั้งละยี่สิบสี่ใบ ครับก็สิลงไปมื้อนี้แหละพี่น้องสิลงเดินทางไปปะท้ายครับสร้างไพ่กับน้องโคก ลุงแขกครับพี่น้องฝากติดตามนำ ครับ ก็ฮักแพงครับพี่น้องถือว่า มันเป็นอาชีพก็ว่าได้ใจรักนะครับถือว่าอยู่ในต้น กำเนิด ของเสียงมาแต่น้อยครับพี่น้องไปน้ำพอ ครับสมัยตะเล่นปิกอัพ ครับยุคนั้นครับยุคแผ่น อ่าเพิ่นเอิ้นแผ่นขี้ข้างเนาะพี่น้องเนาะแผ่นบ่ใหญ่เด้ครับประมาณจัก หกนิ้ว ประมาณนี้ครับห้านิ้วหกนิ้วนี่แหละครับพี่น้องสามารถจำ ได้ก็จะประมาณนี้แหละครับ ใส่แผ่นขี้ข้างครับ ยุคนั้นก็ วางเข็มวางอ่า อ่าใส่แผ่นครับ วางให้นิ่มให้นวลที่สุดเลยครับบ่ให้ตกร่อง ใส่นิ้ว โอ้ บ่ธรรมดาครับเรียนรู้มาแต่น้อยคือกันครับสร้างไผก็ได้เพราะว่า เกิดมาใหญ่มาส่ำหนึ่งก็กางเกงขาดดาดนี่ก็ <laughs> ก็ไปนำเครื่องเสียงพี่น้องไป งานเล็กงานน้อยสมัยแต่พู้นเด้ครับพี่น้องเงินเอ่อ ไปงานละร้อยครับเจ้าภาพเพิ่นเติมน้ำมันเอา มื้อละร้อยบาทครับพี่น้องสร้างไผจำบ่ผิดมื้อละร้อย บ่แม่นมื้อละร้อยงานละร้อยครับไปงานหนึ่งก็คือได้ร้อยบาท ร้อยบาทเจ้าภาพเพิ่นเติมน้ำมันเอาครับใส่เครื่องปั่น ครับประมาณสามโล สามโลนี่ครับเครื่องเบนซินนี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ครับสร้างไผสิพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนจักหน่อยครับน้องนิ้วก็ท่าอยู่ ครับบ่น้อยเด้พี่น้องนี่ครับลองเบิ่งครับนี่ครับ โครงสร้างก็เหมือนทั่วไปแล้วพี่น้อง บันไดสิบสองตัว ครับ บันไดสิบสองตัวพี่น้อง เดี๋ยวสร้างไผพายางเบิ่ง บ่น้อยครับพี่น้องก็เฮ็ด ที่จริงฟ้อหน้า เดี๋ยวถ้าลูกสิต่อฟ้อหน้า ตอนนี้ก็สิเกินงบอยู่พี่น้อง วางสองแสนกว่าพุ่นเลยยังสิอยู่อย่างเดียวเบิ่ง <laughs> มันบ่น้อยให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับมันก็เป็นสเต็ปไอ้ บันได ก็เป็นสั้น ล้อขึ้นเหมือนหมอลำ ใหญ่แต่ว่าย่อส่วนลงมาจักหน่อยครับพี่น้อง ก็ย่อส่วนมาจักหน่อย ย่อส่วนมาจากจากไสจาก จากสิบเอ็ดห้องสิบสองห้องย่อลงมาเหลือสิบห้องครับตอนนี้เหลือสิบห้อง สเต็ปทุกอย่างก็เหมือนทุกอย่างครับเหมือน วง ง่ายใหญ่ๆครับทั่วๆไปครับ ถ้าถือว่าเป็นกรณีพิเศษเป็นหมอลำยุคใหม่ครับจากเมืองเกิดลอยเฮาก็ถือว่า อ้าว ถือว่าสร้างสรรค์ซอยลูกพี่น้องครับระบบเสียงก็ลงใหม่ครับ น้องหนึ่งก็โทรมาหาพี่ไพ่ อ่ะขอบใจน้องหนึ่งได้หลายครับหนึ่งหักแพงคือเก่าพี่น้องครับร่วมด้วยช่วยกัน ซอยเหลือกันซึ่งกันและกันพี่น้องสิขึ้นไปจังไดมาจังไดไป <laughs> สามไพ่สิพายางไปจังไดครับเดี๋ยว บันไดบ่ทันได้แล้วพอดีมื้อนี้สิประกอบน้องสุกก็สิเข้ามา ประกอบก็สิปีนขึ้นหลังร้านนี่ล่ะพี่น้อง เอาบ่ได้เห็นหน้ากันจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยตะกี้ก็ขึ้นได้คือเก่าล่ะพี่น้องนั่งร้านก็ได้อื้อ อึด เอื้อ เนี่ยสเต็ปนี่สิครับบันไดลงครับพี่น้องบันไดลงก็มี ห้าขั้นครับพี่น้องห้าขั้นบันไดที่ลงครับก็สิเป็นสเต็ปนี่สิล่ะครับ ก็สิเป็นนักดนตรี นักดนตรีก็มีบันไดลงมาสั่นล้อครับบันได เฉพาะบันไดลงกลางสี่ห้องพี่น้อง สี่ห้องอาจารย์นักดนตรีฟังละสามห้อง ครับนี่แหละครับพี่น้องก็เป็นสเต็ปเอ่อ เอ่อมาตรฐานครับพี่น้องสเต็ปมาตรฐานครับเพราะว่าสร้างให้น้องสูเฮ็ดย่ำใดค่ะถือว่าเป็นมาตรฐานสากลทั่วไปครับ ประกอบ แปลงร่างได้ได้ทุกส่วน นี่ครับอันนี้คือเอ่อสั้นนักดนตรีครับพี่น้อง ที่จริงถ้าเฮ็ดเต็มที่ระบบต่างๆระบบวิธีเฮ็ดทั่วไปบ่ว่าสิเป็นวงอื่นก็รู้สึกว่าตกไปแปะล้านเด้พี่น้องแปะล้าน ครับ ถือว่าหันเฮ็ดตามสเต็ปสิบเอ็ดห้องสิบสองห้องนี่ก็สิอยู่เทิงทัดเทิงหยังนี่อยู่ประมาณเก้าแสนกว่า เก้าแสนกว่าครับ ครับสเต็ปมองมาแต่ข้างหน้าครับพี่น้องมองมาแต่ด้านหน้า ก็สิพอดีครับสั้นเอ่อล้อลงมาสี่ห้อง ครับสี่ห้องแล้วนักดนตรีฟังละสามห้องครับพี่น้องก็ถือบ่บ่น้อยครับพี่น้องถือว่ารถก็จะไปคันเดียวคือคงจะหมดยาก ครับสิเป็นสองคันคือเก่าครับพี่น้องสองคัน จังสิหมด นี่ครับในรูปแบบ โอ้แดดพี่น้องครับนี่ ตอนนี้ก็คางสตูพี่น้องคางสตูที่มาไล่กันครับ แต่สมัยแต่เอ่อเฮ็ดแล้วใหม่ๆครับขอบคุณ อ่าหัวหน้าไม้ครับกับลูกท็อปกับเอ่อเบียร์พร้อมพงษ์ลูกเบียร์เฮา ครับมาซอยพอไพ่ครับ อยู่ในห้องสตูเลยครับทั้งหมดใส่แอร์ เก้าตัวครับพี่น้อง ก็มีไล่เรื่อยๆครับเดือนละเอ่อ สี่ครั้งสองครั้งครับแต่ช่วงใหม่ๆช่วงโควิดนี่ก็เต็มเดือนเต็มเดือนอยู่พี่น้องครับ ช่วงนี้ก็ลูกๆเต้าก็ออกงานกันได้กันทุกคนครับก็บ่ได้มี ไรครับต่างฝ่ายต่างออกงานกันครับ ก็ถือว่าเฮ็ดไว้ ของซ้อมของหยังนำพี่น้องครับพี่นะครับสูงนะครับพี่น้อง ส่วนส่วนลงไปสเต็ป บ่แม่นธรรมดาครับพี่น้องก็ถือว่า แปลงไปอีกสองห้องก็เต็มที่ครับเพื่อเจ้าภาพเพิ่นเอ่อเห็นอยากได้ใหญ่จังซี่ก็เฮ็ดให้ครับพี่น้องสิบเอ็ดห้องเต็มที่เอาสิบเอ็ดห้องนี่ก็พอแล้วพี่น้องเพราะว่าคนงานก็หายากเด้อเดี๋ยวนี้นี่แหละครับพี่น้องบันไดลงมื้อนี้ก็จะเก็บสีขึ้นทางล้านครับพี่น้องน้องนิ้วหิวข้าวเด้อน้องนิ้วเด้อไปกินข้าวเด้อสิละพี่น้องก็ถือว่าความฮักความแพงครับความ balance ของปรุงเสียงมื้อนี้ก็สิลงไปประทายพี่น้องฝากติดตามครับสิไปรีวิวครับว่าสิเอาเครื่องมาวงใดครับอยู่สังกัดวงใดแน่อู้ตึ๊ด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 อือโอ้พี่น้องบ่แม่นธรรมดาครับเอานั่งมองนี่แหละไอ้โฮมดีบังห้องสตูพอดีพี่น้องเอาถ้าพี่น้องอ่าสงสัยแบบใดก็ถามทักทายสร้างไพ่มาครับสร้างไพ่ก็สิบรรยายบางเทื่อก็อยู่วงใดก็ยังยังบ่ทันได้ตอบพี่น้องเป็นให้เต็มร้อยพี่น้องครับเพื่อยังบ่ทันได้ลงตัวครับหลายๆวงที่ติดต่อสร้างไพ่มาครับน้องนุ่งครับสุผู้สุคนครับก็ขอบคุณขอบใจได้หลายครับที่ไว้วางใจครับน้องโคกสร้างไพ่ครับน้องสุขครับหลายๆวงที่ติดต่อมาก็สิพยายามจัดสร้างสรรค์ให้ซอยๆกันล่ะพี่น้องครับช่วงโควิดมาสามปีก็โอ้บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง <laughs> ก็ถือว่าถือว่าเป็นงานหนักพอสมควรครับพี่น้องเว้าตรงๆนะครับบางหม่องก็ยังบ่ได้ใช้หนี้เพิ่นก็มี <laughs> ครับมันสามปีพี่น้องก็พอดีพอทางการเพิ่นเปิดเล่นได้ครับก็ปิดวงเข้าพรรษาซะจังซี่นะครับก็สิมีเป็นบางวงเพิ่นลงไปกอทอมก็สิพอได้เล็มได้เลี้ยงลูกน้องกันครับบางวงก็ปิดไปก็บ่ได้เดินสายครับก็ค่อนข้างที่ลูกน้องก็คือว่าล่ะครับแต่ละคนก็มีภารกิจครอบครัวเนาะครับต้องใช้จ่ายบ่ว่าสิเป็นลูกเต้าครอบครัวพ่อแม่ครับแต่ละครอบครัวก็มีความสำคัญกันซุคนครับว่ามีงานให้ทำก็ถือว่าเป็นเอ่อลำบากแต่ละคนก็ขออยากให้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวเนาะพี่น้องเนาะสิได้เดินเกมครับทุกสิ่งทุกอย่างครับสิได้ปรับเปลี่ยนกันครับช่วงระยะคาบเส้นเมื่อกี้นี่ก็ก็บ่ว่ากันพี่น้องครับทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวสร้างไพ่สิรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนะครับพี่น้องให้เรียบร้อยกันครับถือว่า อ่าทุกสเต็ปก็เหมือนหมอลำทั่วๆไปกันครับพี่น้องครับเวทีตอนนี้ ออกคณะใดเล่นคณะใดก็ลงคณะใดเดี๋ยวฝากติดตามอีกเทื่อนึงครับเดี๋ยวสิแถลงข่าวกันอีก ทุกสิ่งอย่างให้ลงตัวเอาตู้ลำโพงครับปรับระบบไฟเอาธาตุเอาหยังขึ้น จังสิ บอกพี่น้องว่าอยู่วงใดเนาะพี่น้อง <laughs> เอาฮักแพงพี่น้องสร้างไพ่กับถ่ายคลิปบ่เห็นหน้าก็จักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะคิดฮอดคิดถึงครับพี่น้อง Fc ครับฮักแพง อีหลีครับ ทุกคอมเมนต์ครับทุกดวงใจครับที่กดแชร์กดไลค์ให้ เอ็ม เค Studio มาตลอดครับ ถ่ายคลิปอีหยังแหน่เที่ยก็บ่ได้เบิ่งจังซี่แหละครับโอกาสที่ ถ่ายก็มีแต่จับกล้องเองบ่มีแอดมินถ่ายประกบครับบ่ เอาธรรมชาตินี่เนาะพี่น้องเนาะ โดนๆเห็นกันเที่ยนึงก็ คิดฮอดคิดถึงคือเก่าครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสุขุสุคนครับร่ำๆรวยๆวันที่สิบหกมันหมานสุขุสุคนถึงรางวัลที่หนึ่งครับให้สร้างไพ่ถูกนำ เนาะพี่น้อง <laughs> จังจะได้บดปลดหนี้ <laughs> เอาฮักแพงพี่น้องทราบว่าเสียไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ มือข้างเดียวก็ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาคลิปหน้าฝากติดตามครับฮักแพงสวัสดีครับ